ในพุทธศาสนา เมตตาเป็นหลักธรรมหนึ่งในพรหมวิหาร4ความเมตตาเป็นธรรมะที่สำคัญ พระพุทธองค์ทรงตรัสว่าเมตตาเป็นธรรมค้ำจุนโลก โลกก็คือหมู่สัตว์ทั้งหลายนี้เอง เวลาที่จิตของเราเกิดเมตตาขึ้น จิตของเราจะรับรู้ถึงความนุ่มนวลอ่อนโยนและเบาสบายเพราะจิตของเราเกิดกุศล ตัวของเราจะรับรู้ถึงความสุขที่เกิดขึ้นนั้น รวมถึงคนที่อยู่แวดล้อมเรา ก็จะพลอยมีความสุขไปด้วย คนไทยได้ชื่อว่าเป็นคนใจบุญมีเมตตาธรรม และมีจิตดีคิดเป็นผู้ให้ ให้ความรักให้ความเอ็นดูให้ความปรารถนาให้ผู้อื่นมีความสุขซึ่งผู้คนส่วนใหญ่มักจะจบกิจกับคำว่าเมตตาเพียงเท่านี้ และกลายเป็นช่องว่างให้เหล่าบุคคลที่หาเลี้ยงชีพโดยไม่บริสุทธิ์ ใช้เป็นเครื่องมือในการหลอกลวงโดยอาศัยร่างกายที่ทุพพลภาพหรือมีทุกขเวทนาจนหมดหนทางเป็นเครื่องมือให้ได้รับความเห็นใจ และได้รับเงินช่วยเหลือไปในที่สุด บางท่านอาจจะมีความสับสน คิดว่าเมตตาคือการให้ทาน แต่ความจริงแล้วเมตตากับทานแยกกันคนละส่วน และมีอานิสงส์แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ในพระไตรปิฎกเล่มที่16พระสุตตันตปิฎกเล่มที่8เมื่อครั้งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่เขตกรุงสาวัตถี ได้ตรัสเกี่ยวกับเรื่องนี้ไว้ว่า ภิกษุทั้งหลายบุคคลใดพึงให้ทานประมาณ100หม้อใหญ่ในเวลาเช้า บุคคลใดพึงให้ทานประมาณ100หม้อใหญ่ในเวลาเที่ยง บุคคลใดพึงให้ทานประมาณ100หม้อใหญ่ในเวลาเย็น กับบุคคลใดพึงเจริญเมตตาจิตในเวลาเช้าอย่างน้อยเพียงขณะการหยดน้ำนมโค บุคคลใดพึงเจริญเมตตาจิตในเวลาเที่ยงอย่างน้อยเพียงขณะการหยดน้ำนมโค หรือบุคคลใดพึงเจริญเมตตาจิตในเวลาเย็นอย่างน้อยเพียงขณะการหยดน้ำนมโค การเจริญเมตตาจิตนี้มีผลมากกว่าทานที่บุคคลให้แล้ว3 ครั้งในวันหนึ่งนั้น ภิกษุทั้งหลายเพราะเหตุนั้นเธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้ว่าเราทั้งหลายจักเจริญเมตตาเจโตวิมุตติ จักทำให้มากทำให้เป็นดุจยานทำให้เป็นที่ตั้งทำให้ตั้งมั่นสั่งสม ปารภดีเธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้ พระผู้มีพระภาคทรงรับรองว่าการเจริญเมตตาจิตมีผลมากกว่าการให้ทาน คำว่าทานเราทุกคนต่างทราบความหมายดีว่า หมายถึงการให้ การแบ่งปัน การเสียสละ การเอื้อเฟื้อ หรืออีกความหมายหนึ่งคือ วัตถุที่พึงให้ การให้ทานมีวัตถุประสงค์สำคัญในการคลายความตระหนี่ ความเห็นแก่ตัว ความโลภในจิตใจ ส่งผลให้เกิดความใสสว่าง สะอาดของจิตขึ้นมา สำหรับอาการที่แสดงลักษณะของเมตตาพรหมวิหาร 1. เมตตามีอาการประพฤติเกื้อกูลเป็นลักษณะ 2. มีการน้อมนำเข้าไปเกื้อกูลประโยชน์ในสัตว์เป็นรส 3. มีการบำบัดความอาฆาตเป็นปัจจุปัฏฐาน คำว่าอาฆาตหมายถึงการผูกใจเจ็บ การคิดแก้แค้น การจองเวร การพยาบาท ด้วยอำนาจของเมตตานี้จะทำให้การอาฆาตนั้นคลายตัวลงในที่สุด 4. มีการเห็นสัตว์เป็นที่ชอบใจ คือไม่โกรธเคือง ไม่ขุ่นเคืองในขณะนั้นเป็นปทัฏฐาน 5. มีการเข้าไปสงบความพยาบาทเป็นสมบัติ 6. มีความเสน่หาเป็นวิบัติ หมายความว่าการเจริญเมตตานั้น หากมีความเสน่หาเข้ามาประกอบ จะไม่มีความเจริญในเมตตานั้นเลย นอกจากนี้เมตตามีชื่อว่าไมตรี เนื่องจากเป็นกริยาที่สนิทสนม เมตตามีชื่อว่าการเอ็นดู เพราะคอยปกป้องคุ้มครอง เมตตามีชื่อว่าความแสวงหาผลประโยชน์เกื้อกูล เมตตามีชื่อว่าความสงสาร เนื่องจากคอยหวั่นไหวตามไปด้วย ดังนั้นการจะแสดงว่ามีเมตตาต่อบุคคลใด จะต้องมีลักษณะดังกล่าวมานี้ ซึ่งหากว่าไม่ใช่อาการเหล่านี้ จิตขณะนั้นอาจจะเป็นโลภะหรือโทสะ ซึ่งเป็นอกุศลจิตไม่ใช่เมตตา เราจะเห็นได้ว่าเมตตาเป็นหลักธรรมที่สำคัญทางพระพุทธศาสนา มีอยู่3ระดับ ในระดับพื้นฐาน เมตตาเป็นหลักธรรม ที่จะทำให้ผู้คนทั้งหลาย เอื้อเฟื้อต่อกันและกัน ไม่ทำลายกัน ไม่เบียดเบียนกัน และสำหรับเมตตาในระดับกลาง เป็นคุณธรรมที่ช่วยพัฒนาจิตให้สะอาดบริสุทธิ์ และเมตตาในระดับสูงสุด เป็นเมตตาธรรมที่ยังบุคคลให้หมดตัวตน หมดกิเลส ไม่มีอาสวะเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวในจิตใจ เป็นเมตตาที่สะอาดบริสุทธิ์ ไม่มีผู้ให้และผู้รับ ซึ่งก็หมายถึงการบรรลุพระนิพพาน เป็นเมตตาของพระพุทธเจ้าและพระอรหันต์ทั้งหลาย สำหรับพระพุทธเจ้าแล้ว พระองค์ทรงเมตตาต่อสัตว์โลกเท่าเทียมกันหมด แต่มีผู้คนจำนวนไม่น้อยที่เข้าใจผิดว่า พระพุทธเจ้าปฏิบัติต่อทุกคนเหมือนกันหมด ปฏิบัติกับคนดีกับคนชั่วเสมอกัน ปฏิบัติกับคนหยาบกับคนละเอียดเสมอกัน ซึ่งความจริงไม่ได้เป็นเช่นนั้น พระองค์เมตตาเท่าเทียมกันกับคนทุกคน แต่การปฏิบัตินั้น พระองค์ปฏิบัติให้สมควรแก่คนคนนั้นๆ พระพุทธองค์เคยเปรียบเทียบเหมือนคนเลี้ยงม้า ท่านไปสอนคนเลี้ยงม้า บอกว่าม้าบางตัวว่าง่ายสอนง่าย เขาก็ให้อาหารมันกินพอดีพอดี พามันออกกำลังกาย พามันฝึก สำหรับม้าบางตัวที่ดื้อ เขาก็ทรมาน ต่างๆนานาเพื่อปราบพยศ แต่สำหรับม้าที่ฝึกไม่ได้สอนไม่ได้ พระพุทธเจ้าก็ถามว่าถ้าเจอม้าแบบนี้ แบบที่สอนไม่ได้ฝึกไม่ได้จะทำอย่างไร คนเลี้ยงม้าก็ตอบว่าก็ฆ่าทิ้ง พระพุทธเจ้าท่านก็บอกว่าท่านก็ทำแบบเดียวกัน คนไหนดีท่านก็อบรมอย่างเรียบร้อย ส่วนพวกที่หยาบหน่อย ท่านก็สั่งสอนแบบดุเดือด แต่สำหรับบุคคลจำพวกที่สั่งสอนไม่ได้ ท่านก็ฆ่าทิ้ง คือท่านไม่สอน ซึ่งความข้อนี้น่าจะอธิบายถึงความเมตตาที่เท่าเทียมกัน แต่ไม่ใช่ปฏิบัติต่อทุกคนเหมือนกัน ดังเช่นการที่พระบรมสารีริกธาตุเสด็จมายังประเทศไทย ความเมตตาต่อสัตว์โลกนั้นเท่าเทียมกัน แต่เป็นเพราะประเทศไทยในขณะนั้น มีพระมหากษัตริย์ ซึ่งนับถือพระพุทธศาสนาที่เข้มแข็งที่สุด และคนไทยมีพระพุทธศาสนาเป็นที่พึ่งที่ยึดเหนี่ยว การเสด็จจากอินเดียมายังประเทศไทยของพระบรมสารีริกธาตุ จึงสอดคล้องกับคำสอนของพระพุทธองค์ คำสอนของหลวงพ่อพระราชพรหมยาน หลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงจังหวัดอุทัยธานี ท่านสอนว่าจงอย่าเมตตาแบบโง่ๆ พระพุทธเจ้าแบ่งคนไว้เป็น4จำพวกคือ 1. อุคติตันยู คนมีปัญญาดี 2. วิปจิตัญญู ปัญญาต่ำมานิดหนึ่ง 3. เนยยะ พอแนะนำได้เมื่ออธิบายและหลายครั้ง คนสามจำพวกนี้ พระพุทธเจ้าทรงมีพระมหากรุณาธิคุณ 4. ปทะปรมะ เอาดีไม่ได้ องค์สมเด็จพระจอมไตรทรงเสด็จหลีกไม่ทรงสั่งสอน จะถือว่าพระองค์ขาดเมตตาไม่ได้ ทั้งนี้เพราะสอนเขาเขาก็ไม่รับฟัง ถ้าเราจะแสดงเมตตาจิต ก็ดูเสียก่อนว่าคนประเภทนั้น เราควรจะเมตตาหรือไม่ ถ้าเห็นว่าแนะนำแล้วไม่ได้ผลก็จงอย่าสงเคราะห์คนประเภทนั้น หลีกไปเสีย พระพุทธเจ้าทรงหลีกในเมื่อเขาไม่เลื่อมใสในองค์สมเด็จพระบรมสุคต ไม่เชื่อพระสัพพัญญูสมเด็จพระบรมครูก็ไม่ทรงสั่งสอน ให้ดูเป็นตัวอย่าง ไม่ใช่ใครไปใครมาก็เมตตาเสียดะ เมตตาโง่ๆแบบนั้นจะสร้างความเดือดร้อน เหมือนกับเราจะให้ของเขา เขาไม่รับไปให้เขาทำไม ไม่ต้องไปอ้อนวอน ไม่ต้องไปแค้นเขาให้รับ และอีกประการหนึ่ง วันเวลากำหนดระเบียบวินัยเป็นของสำคัญ จงอย่าเมตตาคนเกินกว่าระเบียบวินัย ดูตัวอย่างองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดา มีพระมหากรุณาไม่มีขอบเขต แต่องค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์ทรงวางวินัยไว้ลงโทษพระลงโทษเณร ทั้งนี้เพราะว่าถ้าไม่มีระเบียบวินัย คนนั้นเราเมตตาไม่ได้ เพราะเป็นคนเลว พระพุทธเจ้าทรงวางวินัยไว้กี่พันข้อ 227 ข้อนี้ยังไม่หมด ยังมีส่วนอภิสมาจารบ้าง ยังมีส่วนธรรมะบ้างที่พระองค์ทรงห้าม เป็นอันว่าพระพุทธเจ้ามีพระมหากรุณาธิคุณก็จริง แต่ทว่าทรงเลือกเอาแต่เฉพาะคนดีเท่านั้น พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้ว่า จงชนะความโกรธด้วยความเมตตา การที่คนเราขาดเมตตาธรรมในจิตใจทำให้เกิดความไม่สงบเรียบร้อยขึ้นในสังคม การขาดเมตตาธรรม มวลมนุษย์ในโลกนี้จึงเบียดเบียนทำลายซึ่งกันและกัน และในบางส่วนของสังคม ยังขาดความเข้าใจในหลักธรรมเรื่องเมตตา ทั้งยังไม่สนใจที่จะนำเอาหลักธรรมเรื่องเมตตาไปใช้ให้เกิดประโยชน์สุขในชีวิตประจำวัน มุ่งเบียดเบียนทำลายล้างซึ่งกันและกัน ไม่เกรงกลัวต่อผลของความชั่วที่ตนได้ทำลงไป โลกนี้จึงมีแต่ความวุ่นวายและยากที่จะอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอบคุณที่ส่งมอบกำลังใจด้วยการกดไลค์ ขอบคุณที่แบ่งปันด้วยการกดแชร์เป็นธรรมทาน ขอบคุณที่ให้การสนับสนุนช่องด้วยการมอบ Super Thanks และการสมัครเป็นสมาชิกของทางช่อง ขอบคุณที่กดติดตามและกดกระดิ่ง ขอให้มีความสุขทุกท่าน สวัสดีครับ